มากันที่อีกโครงการกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจกันนะคะสำหรับการประกวด Spark the Local สองพันยี่สิบสี่ by PTT ปั้นให้ปังจุดพลังให้สินค้าชุมชนค่ะ ก็เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น และก็สนับสนุนความสามารถของคนรุ่นใหม่ ให้มีทักษะและความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่จัดโดยปตท.นั่นเอง ไปติดตามเรื่องราวดีๆได้จากรายงานนี้ค่ะ
Spark the Local สองพันยี่สิบสี่ by PTT เป็นหนึ่งในโครงการที่ทางปตท.จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น และสนับสนุนความสามารถทักษะความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ขยายตลาด และสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ภายใต้ธีม ปรับปรุง แปลงโฉม ปั้นแบรนด์
สเกลการทำงานของน้องๆอะนะคะถือว่าการเกินความคาดหมายกรรมการพวกเราเยอะมากๆจริงๆเรามองเห็นว่าชุมชนของเราเนี่ยแต่ละครั้งที่คิดสินค้าออกมาค่ะเขาจะมองว่าเขามีอะไรแล้วก็ผลิตอะไรออกมาเวลาที่น้องๆ present โครงงานเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามองหากลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างแรกๆเลยแล้วก็หาคือเขาได้คำถามแล้วก็ไปหาคำตอบมาให้กลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นการตลาดในในยุคใหม่ที่เป็นการฟังเสียงผู้บริโภคอะค่ะก็เลยมองว่าโครงการที่น้องๆทำแล้วก็ในในโปรเจกต์นี้ค่ะช่วยเหลือชุมชนถึงแม้ว่าบางกลุ่มเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ารอบยังเชื่อว่าโปรเจกต์ที่น้องๆคิดเนี่ยยังช่วยเหลือชุมชนได้ได้มากแน่นอนก็คือมองหาทางที่จะให้ชุมชนเนี่ยพัฒนาสินค้าเหล่านี้ได้แน่นอนค่ะ
โดยการแข่งขันในครั้งนี้มีผลงานผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทั้งหมด ห้า ทีม ได้แก่ ทีมคอส ทีมสาธุ ทีมสมุยซิกมา ทีมไหมจันทร์ และนาโกยาช ซึ่งทั้ง ห้า ทีมที่ผ่านเข้ารอบ final จะได้เข้าพบที่ปรึกษาพัฒนาผลงาน เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนรับคำแนะนำสำหรับนำไปปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์ สินค้าชุมชนตามที่ได้นำเสนอ ให้เกิดเป็นรูปธรรมรวมถึงออกแบบแผนการตลาดที่สามารถใช้ได้จริง ซึ่งผู้ที่คว้ารางวัลชนะเลิศในการแข่งขันไปครอง ได้แก่ทีมสมุยซิกมา วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์มะพร้าวสมุย จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยการนำมะพร้าวสมุยมาปรับปรุงให้กลายเป็นไอศครีมกะทิระดับพรีเมียม เพิ่มรสชาติใหม่ ด้วยเมนูชาชักมาลายู เอกลักษณ์จากปากใต้
ปตทนะครับก็ได้ให้โจทย์เรามาเนาะเป็นเรื่องของการปรับปรุง แปลงโฉม และก็ปั้นแบรนด์นะฮะ ผมเชื่อว่าทั้งสามโจทย์นี้เนี่ย เป็นโจทย์ที่สำคัญมากๆในการที่จะพัฒนาสินค้าชุมชน คุณจะมีสินค้าดีแต่ไม่มีแบรนด์มันก็ไม่ได้ คุณจะมีแบรนด์ดีแต่บรรจุภัณฑ์ไม่ดีมันก็ไม่ได้ นอกจากทุนทรัพย์แล้วเขาก็ยังมีความรู้มีคอมเมนต์จากกรรมการทั้งห้าท่านที่ ผมเอา feedback มาเยอะมาก ตอนแรกมันไอติมมันแบบคนละแบบกับนี้เลย เป็นไอติมที่แบบอาจจะดูไม่ได้ดีเท่านี้ด้วยซ้ำแต่พอกรรมการช่วยมาเติม กรรมการที่มีความสามารถในหลากหลายด้านมาช่วยพวกเราในการเติมให้มัน สมบูรณ์แบบกว่าเดิมเนี่ย มันก็ทำให้สินค้าของเรายกระดับได้นะครับ ซึ่งผมก็ขออนุญาตขอบคุณปตทแล้วก็ทุกคนนะฮะทั้งท่านกรรมการแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาไว้ที่นี้ด้วยครับ
การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมในโครงการ Spark the Local สองพันยี่สิบสี่ by PTT นับเป็นการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของปตท ต่อการพัฒนาชุมชนและการเติบโตอย่างยั่งยืน โครงการนี้มุ่งหวังที่จะสร้างแรงบันดาลใจ และเสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ และเปิดทางสู่อนาคตสำหรับผลิตภัณฑ์ชุมชน
ก็เป็นการ
ตุ๊กตาน่ารัก
น่ารักไหมคะ ก็เปิดโอกาสให้กับเยาวชนและคนรุ่นใหม่นะคะ ได้พัฒนาทักษะได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ผ่านการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็มีแผนการตลาดเพื่อสร้างแบรนด์สู่อนาคตด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ